สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์มดบางแพเล่าผี Channel เรื่องเล่าผี ราชภัฏสวนสุนันทา เมื่อลองดูประวัติคร่าวๆ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแล้ว เรื่องความเฮี้ยนต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะก่อนจะก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยนั้น เดิมเคยเป็นวังเก่า ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี ซึ่งเป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกของรัชกาลที่ห้า เด็กนักศึกษาที่นี่ส่วนมากจึงเรียกตัวเองว่า ลูกพระนาง และด้วยความเป็นสถานที่เก่าแก่ มีระยะเวลาเนิ่นนาน จึงไม่น่าแปลก ถ้าจะมีเรื่องราว ชวนให้นึกคิดเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นอยู่เสมอ เรื่องเล่าหลอนๆสวนสุนันทา ตึกเหลือง ว่ากันว่าตึกที่เก่าที่สุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก่อสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นักศึกษามักเรียกกันว่า ตึกเหลือง สมัยก่อนเป็นที่ประทับของเชื้อพระวงศ์ในวัง ปัจจุบันตึกนี้ได้เปิดใช้บริการนวดแผนโบราณให้แก่คนนอกได้ด้วย ชั้นบนสุดมีเรื่องราวลี้ลับ เกี่ยวกับสวนสุนันทาสมัยก่อนมีรูปภาพ และโมเดลแผนที่ในสมัยที่ยังเป็นวังเก่าอยู่ด้วย ใต้ดินตึกศิลปกรรม เรื่องที่ฟังทีไรก็ต้องขนลุกทุกที ใต้ดินตึกศิลปกรรม ว่ากันว่าที่ชั้นจีตึกศิลปกรรม หรือชั้นใต้ดินนั้น สมัยยังเป็นวัง ที่ตรงนี้คือคุกเก่าไว้ขังนักโทษ และในตอนกลางคืน ยามที่นี่ก็จะได้ยินเสียงโซ่ลากตลอดเวลา เสียงนั้นน่าจะเป็นเสียงโซ่ตรวนที่ใช้ร่ามขานักโทษ รวมถึงมีนักศึกษาคนหนึ่ง เคยทำงานอยู่ที่ใต้ตึกในเวลากลางคืน โดยนักศึกษาคนนั้นเขียนงานไปดูดบุหรี่ไปด้วย จนเห็นพระนางสุนันทามาเตือนให้เลิกดูดบุหรี่ หรือบางคนก็เล่าว่า มีนักศึกษาคนที่มีสัมผัส sixth sense มาเรียนได้ไม่ถึงเทอมก็ลาออก เขาเล่าให้ฟังว่า อยู่ไม่ได้เลย เพราะสวนสุนันทามีผีในวังเยอะมาก และทุกวันนี้ก็ไม่มียามมาเฝ้าชั้นใต้ดินตอนดึกๆอีกเลย ชั้นสี่ ตึกศิลปกรรม เรื่องราวชวนสยองของตึกศิลปกรรม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะบริเวณชั้นสี่ตึกศิลปกรรม ซึ่งเป็นชั้นของศิลปะการแสดง ประกอบไปด้วยนาฏศิลป์ไทยกับการละครไทย และครูฮอนคือศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียนเอกนาฏศิลป์ ด้วยความรักและผูกพัน ครูฮอนจึงกลับมาเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาอีกครั้ง และได้เสียชีวิตไปด้วยโรคปอดติดเชื้อ จึงมีเรื่องเล่ามาต่อกันมาว่า เวลาสี่ทุ่ม มียามสองคนได้ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นสี่ เพื่อตรวจดูความเรียบร้อย และไล่เด็กนักศึกษากลับบ้าน เมื่อมาถึงชั้นสี่ ก็เปิดออก ยามทั้งสองคนก็เห็นเงาคนลางๆยืนอยู่ที่สุดฝั่งทางเดินอีกฝั่ง จากนั้นจึงตะโกนไปว่า ทำไมยังไม่กลับบ้านอีกตึกปิดแล้วนะครับ คนที่ยืนอีกฝั่งก็ไม่ตอบอะไร ยามทั้งสองคนจึงโมโห เลยเดินเข้าไปหา พอใกล้จะถึงก็ส่องไฟฉายเข้าไป พบเป็นผู้ชายยืนอยู่ปกติ ภาพที่เห็นดูจะไม่ผิดแปลกอะไร แต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าชายคนนั้นไม่มีท่อนล่าง ตั้งแต่เอวลงไปไม่มีอะไรเลย และที่ยิ่งน่าสะพรึงเข้าไปอีกคือ ชายคนนั้นจู่ๆก็ฟ้อนรำ ทำเอาคนที่พบเห็นตกใจแทบจะหนีไม่ทัน ซึ่งวิญญาณชายฟ้อนรำที่เห็นน่าจะเป็นครูฮอน ที่กลับมาเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยของตนนั่นเอง ห้องสมุดเก่าที่ทุบไปแล้ว ปัจจุบันสร้างเป็นตึกอธิการบดี รู้หรือไม่ว่าสมัยก่อนช่วงที่จะปิดไป มีชมรม เอ็ม เอ็ม เอ Mixed Martial Arts เข้าไปใช้สถานที่ฝึกกันจนถึงกลางค่ำกลางคืน เผอิญนักศึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในชมรมเป็นพวกเล่นของ ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนกลับบ้านเห็นมีคนมาส่งเต็มไปหมดทั้งหน้าต่าง และประตู ทุกคนแต่งชุดไทยแล้วจ้องมองมาที่พวกเขา บริเวณใต้ตึกห้าหก เดิมเคยเป็นโรงเลี้ยงเด็ก อาจารย์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่ทำงานดึกๆเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็น เพราะจะถูกพวกเจ้าคุก มาเล่นอยู่เสมอตอนช่วงกลางคืน ไม่เชื่อไปที่ห้องพักอาจารย์สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่ปัจจุบันมียันแปะอยู่ด้วย และหากสังเกตดีๆอาจารย์เอกนี้น่าจะมีตุ๊กตาคนละตัววางไว้บนโต๊ะ ให้ใครเล่นก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ผู้หญิงสวมสบายสีชมพู เด็กสวนสุนันทาจะรู้ดีว่า สถาบันแห่งนี้ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ บางมุมถึงขึ้นปกคลุมทางเดินเลยก็มี เคยมีเรื่องเล่ามาว่า มีเด็กมหาวิทยาลัยรั้วติดกัน อย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เดินเข้าไปในสวนสุนันทาตอนประมาณสองทุ่ม เพื่อลัดไปออกประตูเทเวศ ระหว่างเดินอยู่ ก็เห็นขาคนห้อยลงมาจากต้นไม้ด้านบน พอมองขึ้นไปก็เป็นผู้หญิงสวมสบายสีชมพู นั่งจ้องลงมาจากบนต้นไม้ สวนหย่อมที่อยู่หัวมุมตรงข้ามกับท่าวาสุกรี และเรื่องสุดท้ายที่เขาว่ากันว่า สวนหย่อมที่อยู่ในหัวมุมตรงข้ามกับท่าวาสุกรี เคยมีหญิงถูกข่มขืนเมื่อหลายสิบปีก่อน ปัจจุบันได้สร้างศาลพระภูมิและผูกผ้าสามสีกับต้นไม้ใหญ่ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นศาลนี้อย่างชัดเจน และอีกเรื่องหนึ่งที่รุ่นพี่ของสถาบันแห่งนี้เล่ากันปากต่อปาก จากรุ่นสู่รุ่นนั่นก็คือ หากใครอยากสัมผัสเรื่องลี้ลับในสถาบันของสวนสุนันทา ให้ก้มลงมองใต้ระหว่างขา แล้วคุณก็จะเห็นเอง เรื่องนี้ผมเจอมากับตัวเอง วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องเกิดขึ้นที่ห้องน้ำชั้นสอง หลังตึกคณะมนุษย์ เรื่องมีอยู่ว่าก่อนขึ้นไปเรียน ก็แวะเข้าห้องน้ำไปส่องกระจก ปกติจะเข้าห้องน้ำชั้นล่าง แต่พอดีแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ จึงต้องไปเข้าห้องน้ำชั้นบน ตึกนี้มีห้องน้ำทั้งชั้นบนและชั้นล่าง พอเข้าไปก็ส่องกระจกปกติ ในห้องน้ำไม่มีใคร เงียบ อยู่ดีๆก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย เสียงแผ่วๆ เป็นเสียงผู้ชาย ผมเนื้อรีบหันไปมองว่ามีคนเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่า เพื่อมีคนแกล้ง ในใจก็นึก กูใส่พระท้าวเวสสุวรรณ มันจะมีผีกล้าหรอวะ ต้องมีคนแกล้งแน่ๆ ผมนึกในใจ ตอนแรกกะว่าจะเดินไปเช็คดูทีละห้อง แต่คือนึกในใจ ถ้าเปิดไปเจอผีใส่ชุดไทยจะทำยังไง จึงเดินเข้ามาใกล้ๆประตู ยืนคิดอยู่สามวินาที แล้วบรรยากาศในห้องน้ำไฟก็กระพริบกระพริบ ซึ่งตอนนั้นไฟตก บรรยากาศชวนหลอนไปอีก จึงตัดสินใจเดินลงมาที่บันไดดีกว่า แต่ก็หันขึ้นไปมองนะ เพราะคิดว่าถ้ามีคนมันก็ต้องออกมาดูกู ว่ากูไปยัง มองไปก็ไม่มีอะไร หลังจากนั้นเดินลงมาอยู่รอด้านล่าง เพราะคิดว่าคนแกล้งแน่ๆ เพราะถ้ามีคนเดียวมันก็ลงมา ยืนหลบอยู่ประมาณเกือบห้านาที ก็ไม่มีใครเดินลงมาสักที เลยเดินไปเรียนดีกว่า ปลอ ลงมาเจอแม่บ้าน ในใจคิดว่าจะถามว่ามีคนขึ้นไปเข้าห้องน้ำด้านบนไหม แต่รีบเลยไม่ได้ถาม และผมยังสงสัยอยู่ว่า คนหรือผี แต่ในใจผมคิดว่าคนแน่ๆ แต่บรรยากาศชวนหลอนไปคนเดียวด้วย เลยออกจากห้องน้ำดีกว่า ขอขอบคุณที่มา พันทิป ดอท คอม ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน